สวัสดีค่ะ GOKO SPRING TV พัฒนะคะ วันนี้นะคะเป็นการแข่งขันส้มตำรอบรองชนะเลิศครั้งที่ 3 นะคะ เพื่อคัดเลือกทีม 3 ทีมไปแข่งในรอบชนะเลิศนะคะ ค่ะวันนี้มีทีมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันและก็แนะนำทีมกันเลยนะคะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ทีมขนมหวานครับ ผมพี่โองจากโปรดักชั่นครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมต้องโปรดักชั่นครับ
สวัสดีครับ ผมยูวีครับ ต้อง โปรดักชั่นครับ
โปรดักชั่น
สวัสดีค่ะ ทีมสาวน้อยค่ะ แตง QC ค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนนาค่ะ ทีมสาวน้อย QC ค่ะ
สวัสดีค่ะ บูม QC ค่ะ
โอเค ค่ะนะคะก็เราใช้เวลา 15 นาทีนะคะในการตำเนาะพิจารณาจากรสชาติการจัดจานนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของเวลานะคะค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ
อุ้ยพี่พัดเขียงเขียง
เมนูวันนี้ชื่อว่าเมนูตำแตงนะคะตำแตงตำแตง
เสียงครกนี่ดังปังปังปัง
มีช้อนเปล่าช้อนกิน
ใช่
ได้แล้ว
ขออนุญาตนะคะ มีวิธีตักตะกร้อ
ใส่อูมามิยัง ผู้ชายก็ทำอาหารเก่งนะคะ GOKO SPRING ทำได้ทุกอย่างเลย
นี่ไง
พอได้ไหมต้อง วิเชียนกันเลย
ค่ะ
มืออาชีพ
โอเคค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองทีมนะคะ แล้วก็กรรมการก็ประจำที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ซึ่งกรรมการตอนนี้จะทราบแค่ว่าเบอร์1กับเบอร์2นะคะ เบอร์1มาจากว่าเขาทำเสร็จก่อนก็เลยเดินมาแล้วก็หยิบเป็นเบอร์1นะคะ กรรมการเนาะนะคะ เชิญค่ะ โชคดีนะคะ
อ่ะป้า
ว่าจะกิน
อืมอันนี้เจอกัน โพสต์อีก
กุหลาบกินได้ไหมเนี่ย
อาสกิซังมาจอยด้วยนะคะวันนี้ค่ะ
ชอบส้มตำใช่ไหมคะ
ชอบส้มตำ
โชคดีนะคะ ชื่อว่าตำแตงนะคะวันนี้ค่ะ
ตำแตง อันนี้นึกว่าตำอะไรตำแตง
ตำไทย
ตำ SK4 ป่ะ
สังเกตแต่ละจานนะคะ จะจัดสวยงามมากเลยนะคะวันนี้
ไม่ได้ตำเลยโปรเจคเตอร์
อืมเกินค่ะ
ชิมเลยค่ะ ชิมอันไหนคะมาสกิซังน่าจะชอบอันนี้
อร่อย
วันนี้เตรียมน้ำให้แล้ว อร่อย
มันต้องกินกับขนมจีน
น้ำลายไหลเลย
จีนต้องมีไข่เจียวนะอร่อย
อืม
ต้องถ่ายทีละคนนะคะ
ทีมมีลุ้นอยู่นะ ทีมมีลุ้นนะ
อาศัย
พอชิดกันไหม
ความเปรี้ยวจาก
จะได้ตัก
อะไรนะ
นะ
ไอ้มะเขือเทศ
เป็นไงบ้างคะ
ว่า
น้ำเป็นไง
ลืมกันเลย
แซ่บไหม
น้ำ
ขนมจีนด้วย
ขนมจีนด้วย
รอแล้วค่ะ
อันนี้มะกอกกาฬสินธุ์นะ
หยิบไป
กำลังหิวเลยค่ะ
กำลังหิวพอดี
ใช่ค่ะ
แซ่บแซ่บเด้อแซ่บอีก
จะอะไรบ้างไหม
ขอเองหมูยอ
นี่กินแทนข้าวเลยนะคะเนี่ย
ได้
พอดี เอาท้องว่างไปกินเลย
อันนี้ก็มีนะเขาจัดมาเพิ่มไว้ให้กลัวกรรมการไม่
เดี๋ยวนะอีกนิดนึง
ไปอันที่สองแล้วนะคะ
เขาต้องให้กินกับมะเขือเทศจะได้ รสเปรี้ยวมาหน่อย
เหรอ
ก็กินอยู่แต่อันนี้มันไม่เปรี้ยว ใครชอบเปรี้ยวก็เอามะเขือเทศใส่
อ๋อโอเคค่ะ อันที่สองแล้วนะคะ
กุ้งห้ามกินนะเอาประดับไว้
จริงเหรอ
กุ้งปลอมมัน
อุตส่าห์ว่าจะกินกุ้งก่อนเลย
ปลอมนะ
จริงเหรอคะ
ปลอม
มันเดินทางไกลนะซีดหมดละตาเหลืองตา
มาจากไหนคะกุ้งเนี่ย
น่าจะแถว สมุทรสาครสุพรรณ
สุพรรณบุรีเหรอ
ขึ้นเหนือใช่ไหมเนี่ยเลยช้าหน่อยเลยซีดหมดแล้ว
อันนี้ตำแตงใช่ไหมคะ
ค่ะกินแตงด้วยนะคะ
กำลังหาอยู่
นึกว่าตำหอยแครง
ต้องแหวกนิดนึงนะคะ เพราะว่าแตงเขาจะชิ้นใหญ่
แตง
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว ต้องกินไข่เค็มด้วย
ไข่ต้มหรือไข่เค็ม
ไข่ต้มไข่ต้ม
ใส่ถุงมือนะคะ
ต้องหอยได้ไหมคะ
หอยนี่ ส่วนใหญ่ก็กิน
ออกสื่อลำบาก
หอยมันจะสุกสุกไป
เอาอีกเนาะ
ต้องแดง
เอาให้อิ่มเลยเหรอ
อันนี้เผ็ดมาก
แซ่บค่ะ ไปอีกไหม
แต่มันแรงไปหน่อย
ขาดน้ำเหรอ
ขาดน้ำตำแตงต้องเน้นน้ำ
อยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว
1 2 3ยิ้มหน่อยนะคะ
ไม่มันได้แต่
ไม่มีเวลาเลยใช่ไหม
ก็อร่อยอร่อย
อันนี้ก็แซ่บค่ะ
ไม่มีใครวางช้อนเลย
ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กรรมการเป็นไงบ้างคะวันนี้
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหมคะ
ทีมเลยค่ะ
อ๋อทั้งสองทีมเนาะโอเคค่ะ ก็คะแนนก็ออกมาเป็นเอกฉันท์เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะประกาศรางวัล ผู้ชนะที่หนึ่งนะคะ ผู้ชนะที่หนึ่งของทีมที่หนึ่งนะคะ ได้แก่ คะแนน 87.5 นะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปทีมที่สองนะคะ จะเป็นคะแนน 82.5 ค่ะ โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นกรรมการ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ รางวัล 600 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ ทีมที่สองมาค่ะ
ที่สองไปทีม
แล้วเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันอีกทีเนาะ ถ่ายรูปตรงนี้ก็ได้ ทีมที่สองจากทีม
ยินดีด้วยนะคะ อร่อยแซ่บมาก
ขนมหวานนะคะ 400 บาทนะคะ ขอบคุณรางวัลจาก MD ของเราด้วยนะคะค่ะ สำหรับการแข่งขันส้มตำรอบคัดเลือกรองชนะเลิศวันนี้นะคะ ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้ทีม 3 ทีมเข้าไป แข่งขันในวันชิงชนะเลิศวันที่ 11 นี้แล้วนะคะ ค่ะ GOKO SPRING TV นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเรานะคะ แล้วก็ขอฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ